ยายก็โทรไปหาเสือพาไปว่า เสือทำไมยายไม่เห็นคลิปเสือเลย ยายก็ถามแบบนี้เนาะยายก็ถามว่าทำไมทั้งวันไม่เห็นซิปคลิปคลิปเสือเลย เสือก็เลยบอกว่า ยายเสือไม่สบาย เสือไปโรงพยาบาลเพิ่งมา ยายไปดูคลิปเขาล่าสุดตอนที่เขาถ่ายป่าไป ไปกกอกใช่ไหม ยายก็ดูทั้งวันก็ไม่เห็นคลิปเสือพาไปเลย ยายก็เลยสงสัยยายก็เลยโทรไปหาเสือพาไปนะ เอฟ ซี เสือก็เลยบอกยายว่า เสือไปหาหมอเพิ่งมาถึงบ้านยาย แล้วก็มากินยาแล้วก็นอนหลับเลย เดี๋ยวเราไปดู ว่าเป็นเพราะอะไรเสือถึงได้เข้าโรงพยาบาลนะคะ มาดูแม่ดา
เสือ เสือ
อืม
ไม่มีเสียงตอบรับเลย
เสือนอน
เสือเป็นไงบ้างลูกไหวไหม
อืม
หรือว่าเสือไปแล้ว ปกติก็จะเห็นเสือนะคะ นั่งขึ้นไหลอยู่ตรงนี้
อืม
เสือไปแล้วบอ
เสือไม่สบาย
เสือ หรือว่าเสือไปแล้ว ก็จะเห็นเสือมานั่งไลฟ์พูดคุยกับ เอฟ ซี อยู่ ตรงนี้นะคะ ต้องเดินมาอีกรอบแม่ดาลืมตะกร้านะคะ ไปแล้วก็ไปเลยนะคะ แล้วก็จะพาสองแม่ลูกออกไปกินหญ้าตอนเช้าๆด้วยนะคะ
มาดู
ตอนเช้าๆมัน มีน้ำค้างอยู่บนยอดหญ้านะคะ
บุญเหลือกับบุญมี
จะทำให้มันกินแล้วกินแล้วอิ่มไวนะคะดูเหมือนมันอยากออกนะเนี่ย
อืม
อยากออก
อืม
เพราะว่าหญ้าเกี่ยวมาให้ก็หมดแล้วนะคะถ้าเราเกี่ยวให้
มาดูบุญเหลือนะคะ เอฟ ซี นะคะ บุญเหลือกับบุญมี
ตอนเช้าๆ
แม่ดาไปเอาหญ้าให้ให้ให้ สองตัวกินแล้วนะคะ เอฟ ซี เสือก็ยังไม่ตื่นนะคะ เมื่อวานยายก็โทรไปหา ไม่เห็นลงคลิปยายก็โทรไปเลยนะคะ เมื่อวานนี้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเปิดประตูก่อน
บุญมีกับบุญเหลือนะคะนี่ พาไปกินหญ้าข้างนอกแล้ว บุญมีกับบุญรอด
โอ้
บุญมีกับบุญรอดไปแล้ว
อยากกินใบไผ่ เอ้า
อาแม่ดาจะพาไปกินที่ไหน พาบุญมีกับบุญรอดออกมาแล้ว
ยาตรงนี้มันแซ่บมันหวาน เอ๊ะ
มาดูแม่ดาถามหาเสือนะ เอฟ ซี บุญมีกับบุญรอดกินกำลังเอล็ดอร่อยเลย เมื่อวานยายก็โทรตามเสือนะ เพราะว่าเสือไม่มีคลิปเลย
ตรงไหนที่มันกัดกินแล้วนะมันขึ้นมาใหม่มันก็จะออก
เห็นก็ลงคลิปป้าแตนคลิปเดียวยายก็เลยสงสัย
มันก็จะชอบมากัด
ยายก็เลยโทรไปหา
มามามาทางนี้ลูกมาทางนี้นะ นั่นนั่นนั่นเดินเหยียบเชือก มาเร็วมาเร็ว มากินตรงนี้ มากินตรงพี่ มาพี่โอ้ยเนาะ ไปเหยียบสวนผักหญ้าสิมันหรอ มามา แม่ก็
ขอหน่อย ขอหน่อยเจ้าทำไมให้แต่บุญรอดข้าทำไมไม่ได้กิน ขอหน่อย
บุญมีกับบุญรอด
มาให้อยู่
ซี่โครงเป็นริ้วเลยนะ
เปลือกกล้วยเปลือกมะละกอเปลือกอะไรก็ได้มันกินหมดเลย
เหรอ
แม้แต่แกนข้าวโพด
โอ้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 กระดาให้แล้ว มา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 นี่นี่นี่อ๋อเรามีกล้วยมีอะไรอ้าว
เตะทำไม
ประดา
มันจะถีบค่อยนั่นน่ะ
เออ เออน่าใช่
เออมันบอกไม่ให้ไม่ทันใจมันจะถีบ
มันไม่ทันใจ โอ้ แม่บุญเหลือเจ้านี่
บุญรอดบุญเหลือ
อืมเอาเอา
สวรักอย่างดีเลยนะนี่
ข้าว
มันไม่สบายเลยวะเสือ
มาดูเสือพาไปนะ เอฟ ซี ไม่สบายเนาะเมื่อวานยายก็โทรไปหาแล้ว
สังคมนี่คือคือไม่สบาย ต้องกินหมอให้ยาอะไรมาบ้างเมื่อคืน
มียายากินอย่างเดียวแต่เป็นยากินตัวแรงอยู่ ดูจากชื่อยาแล้วก็
เออ
search เข้าไปดูใน Google แล้วเป็นยากินตัวแรง
อ๋อ
แล้วก็ มันก็ยังปวดแต่เป็นยากินตัวแรงอยู่ ดูจากชื่อยาแล้วก็
เออ
search เข้าไปดูใน Google แล้วเป็นยากินตัวแรง
อ๋อ
แล้วก็ มันก็ยังปวดอยู่นะ
อ๋อ
อืมมันมันเพื่อ หันหันเร็วไม่ได้
ก็ค่อยๆไป อ๋อ
แล้วก็เขาบอกว่าอย่าเพิ่งนวดให้
อ๋อไม่ให้นวด
ให้ ให้นอนประคบน้ำแข็งเอาถ้าถ้ายังปวด
ใช่ตอนตอนที่ย่าเป็นก็เขานี่แหละยังบอกเขาไม่ให้นวดนี่แหละ
เอาน้ำแข็งก้อนมานอน
เสือไม่สบายเมื่อวานยายก็โทรไปคุยกับเสือแล้วนะ
น้ำแข็งก้อนเดี๋ยวเสืออยู่บ้านบอกเดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ น้ำแข็งก้อนมีไหม
วันนี้
มีนะ
มีมีในตู้ตู้แช่อาหารทะเลอ่ะ
อ่า
ตู้แช่อาหารทะเลที่เปรี้ยวเคยเอามาแช่เอาไว้อ่ะ
เสือจะลงไปไหมหรือว่าจะอยู่บ้าน
วันนี้น่าจะไม่ได้ไป
นะไม่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวยาวขึ้นมาให้ ย่าจะเอานั่นแหละขึ้นมาให้แล้วกินข้าวล่ะ ข้าวต้องกิน
ต้องกินข้าวเพราะต้องกินยา
ใช่กินข้าวต้องกินยาด้วย
เอาข้าวไข่ดาวนี่แหละย่า
อ่าเดี๋ยว
ง่ายๆ
เดี๋ยวไข่ดาวเนาะ เอาขึ้นมาให้
ยายชีไปทำข้าวมาให้เสือกิน
ถ้าดีขึ้น
เมื่อวานก็คุยกับยายนะ บอกว่าไปหาหมอมา ยายเข้าไปดูคลิปแล้วมันไม่มีคลิป
ขาใส่นั่นละ
ยายก็เลยโทรไปหา
สูงวัย
แต่ตะโกสูงวัยมากเมื่อวานมันแดดร้อนไง
เสือ ว่าทำไมเสือไม่มีคลิปเลย ยายเข้าไปดูไม่เห็นมีคลิปเลย
พี่ลา
เห็นมีคลิป
ไปแล้วบอก
ไม่ใส่ไปแล้วมั้ง
ตอนที่ส่งป้าไปกกอกแค่นั้นเอง ยายก็เลยสงสัย ยายก็เลยโทรไปหา
รอด รอด
ต้นนี้
บุญรอดเรียกบุญรอดละ
ลูกนี้จะจะพอกิน แต่ลูกนี้เนี่ยสงสัยจะให้บุญเหลือบุญรอด
ให้บุญรอด
อืมอ่ะบุญรอดนะ
บุญรอดกับบุญเหลือ
มันสุกเกิน
สุกเกิน เดี๋ยวค่อยออกขึ้นมาส่งให้แอนลงไปก่อน เดี๋ยวแอนลงไปแล้วให้แอนขึ้นมาส่งให้ อันนี้สุกเกินแล้ว
ของเดียวนะฮะ
มาฟังเสือพูดนะคะ
แล้วก็ นะตอนจังหวะที่ยกเนี่ยนะครับก็ยังลันล้านะครับถือกล่องกระเบื้องมาโชว์ให้ เอฟ ซี ดูเออเป็นกระเบื้องลายใหม่นะกระเบื้องลายเก่ามันหมด นะแล้วก็ยกขึ้นไปจนนะขึ้นไปที่ชั้นลอยนะฮะที่ลุงเสือภาษาเขาปูกระเบื้อง จังหวะที่วางลงเนี่ยนะครับ นะ เราอาจจะ ก้มนะไม่ได้ ไม่ได้ระวังหรือว่า เราออกแรงไม่ถูกจุดนะฮะ ก็ได้ยินเสียงแกรกนะครับ นะแล้วก็รู้สึกว่า ช่วง ช่วงหลังนะช่วงเอวเนี่ยนะฮะ ตั้งแต่ช่วงที่เรารัดเข็มขัดเนี่ยนะขึ้นมานะครับ ประมาณสัก นะสองคืบเนี่ยนะฮะความกว้างขึ้นมาสองคืบแล้วรู้สึกเอ๊ะ ทำไมมัน มันรู้สึกแป๊บๆแล้วก็ปวดปวดโหน่งๆนะครับ ตอนที่ลงมาเนี่ยนะครับก็ยังพูดกับกล้องนะป้าเทบ้านถือกล้องให้นะตอนนั้นก็ยังพูดกับกล้องอยู่เลย บอกโอ้ป้าเทบ้านเมื่อกี้เสือได้ยินเสียงคลิกเลยนะ ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าแบบเออมันมันยังไม่ได้ปวดมากนะครับ ก็ อ่ะนะครับยังคงเดินไปเดินมานะฮะ เดินเล่นอยู่ในครัวกลางนะครับ ปกตินะครับ